โรคแพ้ภูมิหรือ SLE เราจะช่วยดูแลและที่สำคัญคือลดการอักเสบได้ยังไงครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Your Doctor ความรู้สนุกๆกับคุณหมอกับผมหมอต้นกฤษดาศิรามพุชวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ SLE แพ้ภูมิ เราจะช่วยดูแลและที่สำคัญคือลดการอักเสบได้ยังไงครับ โรคแพ้ภูมิเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันคือโรคที่ภูมิของเราเองเห็นตัวเราเป็นศัตรู พูดง่ายๆว่าอยู่ดีๆ ก็ยิงขีปนาวุธใส่ตัวเองทำร้ายตัวเองนะครับ ทีนี้เนี่ยครับโรคแพ้ภูมิถือเป็นร่มคันใหญ่นะครับที่มีหลายโรคอยู่ข้างในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรค SLE Rheumatoid Arthritis โรคสะเก็ดเงิน Psoriasis หรืออื่นๆอีกเยอะเลยนะครับเราจะเห็นเลยว่าโรคที่เกี่ยวกับการแพ้ภูมิเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราและใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะครับ โรคแพ้ภูมิต่างกับภูมิแพ้ยังไงนะครับ ถ้าแยกให้ฟังง่ายๆ หรือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือว่าแพ้ภูมิเนี่ยครับเหมือนกับภูมิเราเพี้ยนไป ภูมิเราสร้างแอนติบอดีนั่นก็คืออาวุธที่ทำร้ายตัวเองนะครับทำให้เราป่วยทำให้เราอักเสบนะครับในจุดต่างๆ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ต่างจากเรื่องของภูมิแพ้ โรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ Autoimmune Disease เนี่ยนะครับมักจะเจอได้นะครับในคนอายุน้อยๆหรือในวัยเจริญพันธุ์นะครับพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่กระตุ้นโรคแพ้ภูมิตัวเองมีหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่เรื่องของการใช้ชีวิตหรือแม้แต่อาหารการกินครับมีรายงานว่าอาหารแบบตะวันตกที่ไขมันสูงน้ำตาลสูงพูดง่ายหวานจัดมันจัดแป้งเยอะนะครับพวกนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองหรือภูมิเพี้ยนไปครับ วิธีที่จะดูแลหรือรับมือและจัดการกับเรื่องของแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยนะครับ keyword หรือหัวใจอยู่ที่ตรงการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำให้ร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่อักเสบน้อยที่สุดนะครับการอักเสบเสมือนกับไฟที่ลุกลามในร่างกายจนทำให้เกิดอาการต่างๆของการแพ้ภูมิได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเราดับไฟอักเสบนี้ได้ก็จะดีครับเช่นการออกกำลังกายการกินอาหารที่ต้านการอักเสบรวมไปจนถึงการใช้สารต้านอนุมูลอิสระไปจนถึงการปรับภูมิร่างกายให้ดูแลตัวเองหรือที่เรียกว่า immunomodulatory หรือการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีมีส่วนช่วยมากครับ สารอาหารหนึ่งที่มีส่วนเข้ามาช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันให้คุ้มกายของเราได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนได้ชื่อว่าเป็น immunomodulator หรือแปลง่ายๆก็คือผู้ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าภูมิคุ้มกันเราดีมันก็จะไม่เพี้ยนนะครับแล้วการลดการอักเสบก็มีส่วนในการช่วยทำให้อาการของภาวะแพ้ภูมิตัวเองหรือ SLE ดีขึ้นได้อย่างดีด้วยครับมีรายงานนะครับการใช้ CoQ10 หรือตัวต้านอนุมูลอิสระเนี่ยครับร่วมกับเบต้ากลูแคนนะครับจะทำงานร่วมกันแบบที่เรียกว่า synergistic effect นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบซึ่งก็จะทำให้อาการอักเสบทั้งหลายหรือว่าอาการแสดงของโรค SLE นะครับทุเลาหรือดีขึ้นครับ สรุปง่ายๆสำหรับเรื่องของการดูแลป้องกันภูมิคุ้มกันนะครับไม่ให้เพี้ยนหรือว่าใครที่เป็นเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่แล้วจะจัดการยังไงง่ายๆนะครับก็คือว่าพยายามทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เห็นตัวเราเองเป็นศัตรูหรืออย่างน้อยลดการอักเสบให้ได้มากที่สุดจะทำให้เราทรมานน้อยที่สุดนะครับในเรื่องของสารอาหารมีส่วนช่วยได้สารอาหารที่มีส่วนในการปรับภูมิคุ้มกันสารอาหารที่ช่วยลดการอักเสบสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระนั่นคือตัวที่มีส่วนช่วยเราที่ทำให้ร่างกายของเราลดการอักเสบลดอาการลงพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราทำให้ตัวเราเป็นมิตรต่อร่างกายหรือภูมิคุ้มกันของเราเป็นมิตรได้นั่นแหละครับคือการพิชิตเรื่องของภาวะแพ้ภูมิตัวเองได้ดีที่สุดครับ